สวัสดีค่ะ วันนี้สบายธรรมขอชวนทุกท่านมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวิบากกรรมที่ติดตัวของคนเกิดวันศุกร์กัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เราได้ข้อคิดดีๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ คนวันศุกร์ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีเสน่ห์ทางการพูดจามาก พูดอะไรก็อ่อนหวานน่าฟังทำให้ใครๆที่ได้ใกล้ชิดก็หลงรักและชื่นชม การงานที่ต้องใช้คำพูดก็เลยรุ่งเรืองเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังเป็นคนรักสวยรักงาม มีรสนิยมดี ชอบความบันเทิง แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนขยันอดทน ซื่อตรงและกตัญญูมากๆ แต่ภายใต้ความสดใสและเข้มแข็งที่คนวันศุกร์แสดงออกมานั้น ภายในลึกๆแล้ว มักจะมีความทุกข์ซ่อนอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องความรัก มักจะเป็นรักที่ไม่ค่อยสมหวัง หรือต้องแสดงออกว่ามีความสุขดี แต่จริงๆ แล้วในใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย วิบากกรรมที่ว่านี้เกิดจากสิ่งที่เคยทำมาในอดีตชาติ อาจจะเคยหลอกคู่ของตัวเองไปมีคนอื่น หรือทิ้งให้คู่ชีวิตต้องเหงาและทุกข์ใจอยู่คนเดียว สิ่งเหล่านี้ส่งผลมาถึงชาตินี้ทำให้คนวันศุกร์หาความสุขที่แท้จริงไม่ค่อยได้ มีรักแต่ก็อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือต้องมีรักที่ลงเอยไม่สมหวัง แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะทุกปัญหามีทางแก้เสมอ เราสามารถเปลี่ยนจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้ ด้วยการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ แนวทางการแก้ไขวิบากกรรมสำหรับคนวันศุกร์ รักษาศีลห้า โดยเฉพาะศีลข้อ 3 คือการมีรักเดียวใจเดียว เพื่อให้ความรักของคุณและคู่ครองดีขึ้น ตั้งสัจจะว่าจะไม่แย่งสามีหรือภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ช่วยไกล่เกลี่ยคู่รักที่กำลังมีปัญหาให้กลับมาเข้าใจกัน ถือเป็นการสร้างบุญด้านชีวิตคู่อีกทางหนึ่ง หมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดของตนเองปีละครั้ง เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตคู่ให้ดีขึ้น ถวายสังฆทานในวันเกิด อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและคู่ชีวิตที่เราเคยล่วงเกินไว้ เพื่อขออโหสิกรรม บริจาคทรัพย์สินให้คู่บ่าวสาวในงานแต่งงาน เพื่อส่งเสริมให้พวกเขาได้สมหวังในความรัก และเป็นการสะสมบุญให้กับตนเองด้วย ขอให้ทุกท่านนำแนวทางเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อเราได้ทำสิ่งดีๆ อย่างสม่ำเสมอ หัวใจของเราก็จะค่อยๆ ถูกเยียวยา และในที่สุด เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงที่ตามหาอยู่ได้แน่นอน สำหรับวันนี้ สบายธรรม สวัสดีค่ะ